สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งเก้าอี้คายัคแบบอ่อนกันนะฮะ ส่วนด้านหน้าของเก้าอี้คายัคแบบอ่อนประกอบไปด้วยพนักพิงนะแล้วก็เบาะรองนั่งนะครับ ด้านหลังครับประกอบไปด้วย สายรัดคู่บนนะฮะไว้ล็อกกับเรือคายัคด้านหน้า ส่วนคู่ล่างนะครับไว้ล็อกกับส่วนด้านหลังของเรือคายัคครับ ถัดมาเรามาดูการวางเก้าอี้นะครับ ทำการยึดตะขอให้เรียบร้อยนะครับ ตามคู่ที่ผมแนะนำไปเบื้องต้นครับ คู่บนนะฮะยึดติดกับเรือคายัคบริเวณด้านหน้าครับ จะมีห่วงคล้องไว้ให้อยู่นะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็เช่นกันทำแบบเดียวกันครับ หลังจากนั้นก็รัดสายให้ตึงนะฮะ ส่วนราคาสามารถดูได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ